ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับที่ยังฟังเพลงของกางเกงอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะผ่านมาสิบกว่าปีแล้วนะครับใช่ไหมพี่บิว
ใช่
ใช่ครับผมแล้วก็ ก็ยังมีเงาเสียงที่คอยสมัครเป็นเงาเสียงของวงกางเกงอยู่นะครับยังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ยังไม่ลืมกันนะครับยังไงก็สุดยอดจริงๆนะครับแฟนคลับกางเกงครับผม
ได้แค่มอง แต่ว่ามือต้องไม่ได้
สวัสดีครับ ผมวัชราเรืองทิพย์ครับ ชื่อเล่นชื่อเอกครับ เป็นนักร้องใต้ครับ เมื่อก่อนเป็นชื่อวงบ็อกเซอร์ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเหล็กโคน ภาษากลางแปลว่าตาปู
เจ็บแค้นเท่าไร แต่ก็ทำอะไรไม่ได้
ผมเป็นนักร้องมา เก้า ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็มี ช่อง YouTube ตัวเองครับ ชื่อช่องนี้มีฮา ถ้าใครอยากฟังเพลงวงเหล็กโคนนะครับ เข้ามาฟังได้ ถ้าอยากเหมือนวงกางเกงนะครับ ผมว่าเสียงผมว่าสำคัญ สำเนียงด้วย ลีลาท่าทางก็นิดหน่อย เคยมีคนทักว่า เหมือนวงกางเกงอยู่ครับ
เพราะว่า รักไม่ได้มีไว้ข้างมาและฉันก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในนั้น
ความคาดหวังก็ ผมว่าเต็มร้อยแล้วผมคอยดูครับลุ้น
เพื่อนบอกอย่าเข้าไป นะ ถ้าข้างในสบายกูคงไม่ออกมา
คือวันนี้ครับเงาเสียงที่ที่เห็นสามคนเลยคือพื้นฐานเขาเป็นนักร้องอยู่แล้วนะครับเขาร้องเก่งอยู่แล้วเอกก็เขาก็อาจจะได้เปรียบเรื่องของสำเนียงมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่เคยเป็นแชมป์แล้วก็มาด้วยวันนี้คือน้องโยนะครับ
สวัสดีครับผมโยธานินวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อโยครับ มาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ อาชีพตอนนี้ ร้องเพลงตอนกลางคืนอยู่ตามร้านครับ ผมเคยไปแชมป์เงาเสียงวงกางเกงของ รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงครับวันนี้จะมารักษาแชมป์ครับผม
ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้นที่ใจเคยตามหา
หลังจากได้แชมป์ไปแล้ว จากปกติเงินเดือน สามหมื่นตอนนี้ลดเหลือเหลือหมื่นเดียวแล้วครับไม่ใช่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นครับก็ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ เงินเดือนเพิ่มขึ้นครับงานเยอะขึ้นครับไปเดินแล้วบางทีบางทีไปเดินตลาดหรือว่าไปไปเที่ยวตามอะไรตามหมู่บ้านหรือตามงานเนี่ยคือมีคนจำเราได้อะไรเงี้ยก็เลยมาทักบ้างมาขอถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยครับ
ฉันคิดว่าเก่าไป เขาก็แสนดีหนักหนา
ความคาดหวังในครั้งนี้นะครับที่จะสามารถรักษาแชมป์ไว้ได้หรือเปล่าไม่ไม่คิดอะไรมากครับลองมาลุ้นกันครับว่าผมจะดวงยังดวงดีอยู่ไหมครับนะฮะหรือถ้าไม่ดวงดีก็คือไม่ได้ครับ
ว่าจะเปลี่ยนไปไหมถ้าพบใครคนนั้น อดีตเคยฝันแต่สุดท้ายได้แค่ความว่างเปล่าฟ้าแกล้งกันหรือเปล่าไม่ยุติธรรมเลย
ก็อยากจะรู้ว่าน้องโยเนี่ยจะได้แชมป์อีกไหมอ่าใช่
จะมีใครตีไข่แตกหรือเปล่านะ
น้องแฟรงก์ก็เก่งครับน้องแฟรงก์นะครับ
ไหนเธอเคยบอกว่าจะรักกัน แต่ไม่กี่วัน เธอก็กลับมาแปลผัน
สวัสดีครับผมสุรวุฒิอักษรศรีครับชื่อเล่นแฟรงค์ครับผมมาจากปทุมครับก็ตอนนี้อาชีพขายบัวลอยครับอาชีพหลักคือร้องเพลงครับ แต่ตอนนี้คือตกงานครับต้องหาอะไรทำคือก่อนหน้านี้ก็ก็ก็มีขายอย่างอื่นเคยไปขายกุ้งเผาแล้วมันค่อนข้างทุนมันเยอะ แล้วมันพอมาคนตกงานไม่มีทุนเราก็เลยหาอะไรขายที่มันที่ว่าทุนมันน้อย
เพราะว่ารักไม่ได้มีไว้ข้างมา
ที่ตัดสินใจมาเงาเสียงวงกางเกงผมมีความรู้สึกว่าบางทีลูกแบบลูกบ้าๆบนเวทีอ่ะผมจะคล้ายพี่ไก่นะบ้าเอ้ย เพื่อนเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยมัน ผมดูแล้วบุคลิกมันคล้ายๆผมบนเวทีผมก็เลยชอบผมก็เลยตัดสินใจที่มาเหมือนไม่เหมือนนั่นคืออีก <laughs> เสียงเหมือนไม่เหมือนกันอีกทีนึง
ไหนเธอเคยบอกว่าจะรักกัน
เขาเป็นคนใต้อะเป็นภาษาใต้มันจะแบบห้วนๆนิดนิดนึงแหบๆนิดนิดนึงซึ่งมันถามว่ายากไหมแต่ผมเป็นคนอีสานอย่างเงี้ยแล้วผมไปร้องเพลงคนใต้มันก็ยากนะ
ถึงรักเธอเพียงใด แต่พูดถึงคุกที่ไรเพื่อนบอกอย่าเข้าไป นะ
ผมคาดหวังว่าคือชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะผมจะได้ร้องเพลงที่ผมชอบต่อหน้าเจ้าของเพลงร้องแล้วให้เขา มีรอยยิ้ม
ก็ต้องรอลุ้นกันนะครับสามคนนี้นะครับ
ฉันเป็นแค่เงาไม่มีตัวตน